สวัสดีครับผมวันนี้ก็ มี ของมา ดี ไอ วาย กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแล้วกันนะครับ สำหรับท่านที่ซื้อแท่นชาร์จ พี เอส สี่ แบบนี้นะลักษณะแบบนี้น่าจะคล้ายกันหมดนะครับถ้าเป็นรุ่นแบบคล้ายๆแบบนี้นะครับผม นะครับเนื่องจากตัวนี้ผมได้มือสองมาเนาะก็มันเสียแหละและแต่ว่าเผอิญผมมาซ่อมไปแล้วละแล้วก็ติดเรียบร้อยหมดแล้วนะก็ ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูในการซ่อมนะครับมัน แต่ทีนี้บังเอิญพอเอาไปลองใช้งาน โอ้เป็นเดือนแล้วล่ะครับ แล้วผมก็มา ดี ไอ วาย ใหม่ นะครับปรากฏว่าประสิทธิภาพ มันดีขึ้นกว่าเดิมมากจากที่เราเอาเดิมๆใช้กันอยู่มันไม่ได้เกิดผลอะไรเลยจะมาแนะนำแล้วกันเนาะ นะครับผมก็คือเจ้าตัวนี้ นะครับตอนแรกที่ได้มาเนี่ยที่มันเสียอยู่แล้วคือมันชาร์จไม่ได้เลยทั้งสองแท่นแต่ว่าผมซ่อมไปแล้วนะก็ไม่ได้ถ่ายเนาะเดี๋ยวจะอธิบาย อ่าเล็กน้อยแล้วก็จะมี สายชาร์จ พวกช็อคตัว Type C อ่ะ เปลี่ยนนะครับมันเสียนะครับ อ่าทีนี้ตัวนี้นะครับมันเป็นแท่นชาร์จที่ใส่ได้ทุกรุ่นของ PS4 นะ นะครับตัวนี้แต่ว่า ถ้าใส่ตัวสลิมแบบนี้นะครับมันปกติมันต้องมีฐานมาสวมอีกชั้นหนึ่งพอดีตัวนี้อย่างที่บอกผมได้มือสองมา ได้มาห้าห้าสิบบาทจำไม่ได้แล้วซื้อมาเดือนสองเดือนแล้ว นะครับได้มาประมาณห้าสิบบาทนี่แหละมั้งแล้วก็เอามาซ่อมนะครับมาซ่อมเพราะมันชาร์จมันเสีย มือหนึ่งนะเวลานี้นะครับขายกันอยู่ประมาณหกโอ้ยสามร้อยเจ็ดสิบ ถึง เกือบสี่ร้อยอ่ะกลมๆนะครับผมแต่ที่เห็นคร่าวๆอยู่มาสักสามร้อยหกสิบกว่าบาท นะครับมือหนึ่งที่ขายกันอยู่นะลักษณะอย่างนี้แหละ อ่าทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะ ให้ดูตัวมันแล้วกันเดี๋ยวจะแกะให้ดูข้างใน แล้วจะมาอธิบาย ดัดแปลงยังไง เพราะว่าซื้อมาเดิมๆไม่มีประโยชน์เลยนะครับถ้าใครซื้อมาแบบเดิมแล้วใช้กัน มันก็แค่ฐานวางเท่านั้นแหละก็ชาร์จได้โอเคมันตรงโจทย์แต่ตัวนี้อย่าลืมนะมันมีพัดลม มันมีพัดลมสองตัวนะตรงนี้ นั่นแหละถ้าเราใช้ เดิมๆมันก็พัดลมไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับเดี๋ยวจะมาอธิบายว่า ทำยังไงให้มันเกิด มีประโยชน์สูงสุดนะครับ อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนมุมกล้องนะครับมาดูตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวจะเอาออก อ่ะเอาหลบก่อนนะครับ แล้ว เอาเครื่องออกนะครับ อ่ะโอเคนี่ครับ เอาออกมาดูตัวเครื่องมัน ตัวที่แท่นวาง เดี๋ยวขอเอาวางหลบครับเดี๋ยวจะเหยียบ โอเค อ่ะ ตัวนี้คือแท่นวาง ตอนนี้ผมเสียบปลั๊กอยู่จะเอาออกอ่าโอเคถอดปลั๊กแล้ว ตอนใช้ก็เสียบที่กับตัวของ เจ้าตัวของ PS สี่ ได้เลยนะครับผม PS สี่ ได้เลย อ่ะตอนนี้จะมาอธิบายนะครับว่าสมมติเราซื้อมาเนี่ย อันนี้ผมตัดโฟม เสริมเข้าไปนะอันนี้เป็นฟองฟองน้ำนะฟองน้ำฟองน้ำ เอาไว้เสริมใส่สลิมนะครับเพราะว่าถ้าเราซื้อมาปกติมันจะใหญ่ใช่ไหมมันใส่ตัวอ้วนตัวอ้วนได้รุ่นแรก รุ่นโปรใส่ได้หมดอะตัวฐานนี้นะครับแต่ว่าพอสลิมเนี่ยมันจะต้องมีตัว ฐาน พลาสติกมาให้เราก่อนใส่แล้วก็ถึงจะมาสวมอย่างนี้นะครับ อันนั้นคือแบบซื้อสำเร็จรูปแล้วกันอันนี้มันมือสอง นะครับผม ทีนี้นะครับผมจะแกะให้ดูข้างในแล้วจะอธิบายในการ ดี ไอ วาย คือตัวนี้อธิบายก่อนว่าตัวนี้มันเป็น ใส่ จอยชาร์จจอยได้สองตัว ตัวนี้นะครับใส่สองตัว แล้วก็ตัวนี้ body จะเป็นพลาสติกทั้งหมดเลย นะครับมีพัดลมสองตัว แล้วด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นครีบมาให้เราแบบนี้ ไม่ใช่มาระบายความร้อนนะครับ มันจะให้วางแผ่นใส่แผ่นได้ แผ่น แผ่นเกมอะใส่ลงไปในนี้ได้ เรียงเลยนะครับได้ตามนี้เลยครับ ตั้งตั้งแผ่นเกมได้นะครับเดียวออกแบบมาแบบนี้ อ่ะทีนี้มาดูตัว ด้านข้าง เห็นไหมครับ ผมจะบอกด้านข้างก่อน สังเกตด้านข้างดูด้านข้างให้ดีไว้ด้านข้างนี่สำคัญเลย เห็นไหมอันนี้คือด้านข้างนะจะมีรูช่องระบายอยู่แค่นี้ ด้านนี้ปิดทึบ นะครับอันนี้รุ่นนี้นะบางรุ่นก็จะเป็นตัวดิจิตอลตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วแต่ ด้านนี้ปิดทึบหนักเลย ไม่มีด้านนี้ก็ปิดด้านหน้าปิดสนิทมีแบรนด์ นะครับมียี่ห้ออยู่ นี่ยี่ห้อมัน นะครับด้านล่างปิดทึบ อ่าไม่มีรูแล้วนะจุดสังเกตนะครับ ที่จะมาแนะนำให้ ดี ไอ วาย ก็เพราะว่า ปกติเราซื้อมาตัวรุ่นพวกนี้นะฮะพัดลมเนี่ยมันจะเป่าขึ้น มันจะเป่าขึ้นครับอ่ามันจะเป่าเป่าเป่าขึ้นไปเป่าขึ้นไปเพื่อ นะครับไปเป่ากับตัวเครื่อง พี สี่ สรุป ถ้ามันเป่าขึ้น อย่าลืมที่ผมให้ดูช่องอะเพราะว่าอะไร มันไม่มีช่องลมเลย มีแค่นี้ <laughs> มันมีช่องลมอยู่แค่นี้ครับ มันก็เลยทำให้ ตัว ที่เป็นพัดลมอ่ะ เป่าขึ้นไปไม่มีประโยชน์อะไรเลย นะครับ นะฮะก็เลยจะมาแนะนำว่า นะครับ มันไม่มีประโยชน์อะไร เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าปกติถ้าเราใช้พัดลมเป่าขึ้นไปเนี่ย มันต้องดูดลมเย็นเข้า ลมเย็นนี่ต้องเข้ามาเยอะเพื่อจะเอาความเย็นเนี่ยเป่าเข้าไปใน แต่ถ้าเราไปดูเครื่อง PS4 อ่ะเอาใหม่ให้ดูใหม่นะ เดี๋ยวขอยกเครื่องให้ดูใหม่นะ PS4 PS4 เราจะต้องวางได้แค่สองด้านนะครับ นี่ด้านหน้ามันวางไม่ได้อยู่แล้ว ด้านหลังเราวางไม่ได้อยู่แล้ว เราต้องวางด้านข้าง ด้านด้านในด้านหนึ่ง อันนี้ด้านนี้ อันนี้ด้านนี้ อันนี้ ด้านนี้คือด้านฮาร์ดดิสก์ ด้านนี้ลมออกครับ นี่ ด้านนี้คือด้านลมออก ถ้าจำไม่ผิดนะ ผมลืมแล้วด้วย ต้องเปิด น่าจะใช่แหละนะครับ น่าจะใช่นะ อุ้ย ไม่แน่ใจแล้วเนี่ย เมื่อกี้ยกออกมาลืมเอง เออ ด้านนี้แหละ ถูกแล้วแหละนะครับ ด้านเนี้ย เออ โทษที ด้านนี้ ด้านนี้สิ ด้านนี้ลมออก โทษที นี่ ด้านนี้ ด้านนี้ เพราะผมวางด้านนี้นะ ผมนึกก่อนนะ ผมนึกก่อน ผมวางด้านไหน อ๋อ นี่ไง อันนี้ด้านเสียบสายเข้าทีวี อ่ะ อันนี้ด้านนี้ครับ อ่ะ เรา ถ้าเรามาวางด้านนี้ก่อน เอานี้ด้านหน้านะ ด้านหน้าเข้าหาตัว ตัวเองอย่างเงี้ยนะฮะ ด้านขวา อ่า ด้านขวาแล้วกันนะ ด้านขวานี่คือด้านลมออก ลมร้อนออกฝั่งเนี้ยนะครับ ลมร้อนจะออกฝั่งนี้เลยนะครับ ด้านซ้ายลมเข้า ลมเข้ามีแค่นี้กระจึงเดียวเนี่ย ลมเข้าจากด้านตรงนี้นะครับ ทีนี้ ทีนี้นะครับ เราพูดถึงของเดิมก่อนนะ พัดลมมันเป่าขึ้น เราจะเอาด้านไหนเข้าครับ เราก็ต้องเอาด้านที่ลมออก ไอ้ลมเข้าเนี่ย คว่ำลงอย่างนี้ถูกไหม อย่างนี้นะ แล้วเอาด้านลมออกนะ ออกมาข้างบนอย่างนี้ นี่ลมออกนะ ลมออก ลมร้อนมันจะออกอย่างเงี้ย ปรากฏว่า ผมลองใช้มาตอนแรกไม่มีประโยชน์อะไรเลย เพราะอะไรรู้ไหมฮะ พัดลมมาอยู่ตรงนี้สองตัว แล้วลมเข้ามีอยู่แค่ด้านนี้ กระจึงเดียวเนี่ย เล็กๆเนี่ยนะครับ เขาต้องการให้ลมโฟ ร่องนี้ก็ทำให้ลมโฟเข้าไปนะครับ เข้าไปเป่าเครื่อง ถ้าเราหงาย ถ้าเราหงาย เห็นฝาไหมด้านบน ด้านบนฝาเป็นร่อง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 ไหมนั่นแหละลมเข้าด้านบนเนี่ย ลมเข้าตรงนี้ฮะ ช่องด้าน ด้านข้างเนี่ยเรียงเลย ที่เป็นอยู่ด้านบนนะ อาจจะนะฮะ เห็นไหมฮะ เห็นช่องไหม เนี่ยช่องลมเข้านะครับ ถามว่าถ้าเราเอาด้านลมเข้าวางลง มันเข้าได้ไหม มันเข้าได้ เพราะลม เอ่อ สองตัวนี้มันก็จะโดนพอดีกับช่องลม แต่ทำไมมันไม่มีประโยชน์นะฮะ เดี๋ยวจะมาอธิบายใหม่ อ่ะ วางก่อนนะ เดี๋ยวขอวางก่อนเดี๋ยวจะพังซะก่อน หนักเหมือนกันนะ ทำไมไม่มีประโยชน์เลยลมเป่าก็ลมเป่าก็ถูกแล้วถูกไหม ไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับผม เพราะว่าอะไร อย่างที่ผมอธิบายว่าลมอ่ะมันจะต้องมีช่องลมดูดลมเข้ามา ดูดลมเพื่อจะดันลมเย็นขึ้นมา <laughs> มันออกแบบอยู่แค่นี้ครับเนี่ย มันจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับมันไม่มีประโยชน์อะไรจริงๆนะครับ ทำไมถามว่าไม่มีประโยชน์เพราะว่า ยิ่งเราไปวางคว่ำเนี่ยเราไปอุดลมต่างหากด้วยซ้ำคราวนี้ไอ้ช่องลมที่จะดูดเข้ามันมันแนบไปกับตัวพื้นนี่เลย มันแนบไปกับด้านข้างนี่สังเกตไหม มันแนบด้านข้างนี้เลยนะ เนี่ยอยู่ด้านใดด้านหนึ่งอ่ะเมื่อกี้จำไม่ได้แล้วมันอยู่ด้านข้าง แล้วมี มันจะโดนลมตรงพัดลมอยู่แค่ตรงนี้ จึงหนึ่ง แล้วนั้นโดนปิดเลยนะคราวนี้กลายเป็นว่าช่องดูดลมอ่ะมันเหลือแค่นี้ กลายเป็นว่าร้อนกว่าเดิมด้วยนะไม่ใช่ว่าเย็นนะครับ ทำไมผมผมไม่มีหลัก test นะผมไม่มีอะไร test นะผมใช้ตัวนี้ test ผมมีปืน ปืนยิง นะครับ ปืนยิงวัดอุณหภูมิเอา เนี่ยผมมีปืนยิงตัวนี้อยู่ผมใช้ตัวนี้ลอง test ดูแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ test ให้ดูแต่ผม test ไปแล้วเนาะ นะครับ test แล้วว่าเอ้ย ยิงไปที่ตัวของ body เค สี่ ตอนขณะเล่นไปประมาณสัก ประมาณชั่วโมง ผมก็ test ดู test แล้วจดไว้นะจดไว้ว่าแบบเดิมหมดนะจดแบบลมเป่าเข้ามา ไม่มีประโยชน์เลยครับ แต่พอผมเปลี่ยน ดี ไอ วาย ใหม่ปุ๊บเอาทีนี้เอออุณหภูมิลงเลยครับอุณหภูมิลงเลย ความร้อนสะสมที่ตัวเครื่องนะ เอาแบบวัดแบบบ้านๆนะก็คือไม่มีเครื่องเคสนะก็ใช้ก็ใช้ตัววัดอุณหภูมินั่นแหละยิงเลย นะครับเพราะตัวนี้ใช้งานซ่อมอยู่แล้ว นะครับ เพราะอะไรสาเหตุก็คือลมมันไม่เข้ามา ถ้าจะจะให้พัดลมดูด ความเย็นขึ้นไปมันต้องมีช่องลมครับ กลายเป็นว่ามันไม่มีช่องลมตอนนี้ใครใครจะไปเจาะแล้วครับคราวนี้จะเสียของอีกใช่ไหมครับใครจะไปกล้าเจาะรูให้มันลมมันเข้าลมมันโฟ ดังนั้นเทคนิคก็คือว่าเราต้องทำไมฮะ กลับพัดลมลงอ่ากลับทางแล้วคราวนี้ นะครับเอาพัดลมเนี่ยแทนที่จะดูดเป่าขึ้นใช่ไหมให้มันดูดลง นะครับ ดูดลง เมื่อกี้ผมให้ดูด้านที่เป็น ลมออกใช่ไหม ลมออกลมร้อนจะออกมานั่นแหละครับเอาด้านที่เป็นลมร้อนเนี่ยคว่ำหน้าลงมาเอาเอามาตั้งแทน นะ ยกให้ดูใหม่อีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวไม่เห็นภาพ ผมก็ยกบ่อยกลัวตกหลุดมือซะเหลือเกิน ด้านไหนอะลมออกด้านนี้มั้ง เออด้านนี้นะ ด้านขวามือแล้วกันเอาหันด้านหน้าเข้าหาตัวเอง นะครับหันด้านหน้าหันด้านหน้าปิดเปิดเนี่ยเข้าหาตัวเองแล้วก็อยู่ด้านขวามือนี่คือลมออก นะครับเนี่ยมันจะมีเห็นพัดลมตรงนี้ฮะแล้วดำๆเนี่ยเนี่ยไม่ได้ถอดล้างเนี่ย ฝุ่นเต็มเลยเนี่ย เอาด้านเนี้ยด้านลมออกเนี่ยคว่ำหน้าลงไปครับ ตั้งไปอย่างนี้ เนี่ยตั้งอย่างนี้เอาด้านที่ต้องการลมเย็นเนี่ยอยู่ด้านบนไว้ให้ลมเย็นเข้าเนี่ย ยมจากอากาศภายนอกห้องแอร์ หรือใครจะนั่งห้องธรรมดาเปิดพัดลมหรืออะไรก็แล้วแต่ให้ลมมันโฟเข้าฝั่งนี้แทนนะครับ ให้มันดูดลมเย็นเข้าระบายลมร้อนออก ทีนี้ถามว่าอ้าวระบายลมร้อนออกแล้วมันไม่ตันเหรอใช่ไหมลมร้อนไปไม่ไปกระจุกตัวหรือเปล่า เดี๋ยววางก่อน นะครับ ไม่กระจุกตัวแน่นอนเพราะว่ามันกลายเป็นว่าดีขึ้นเพราะว่ามันสามารถที่จะ <coughs> ดึง พัดลมสองตัวนี้ช่วยดึงลมออกไปได้เร็วขึ้น ถามว่าลมออกร้อนแล้วออกไปไหนออกไปไหนก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยมันออกช่องพวกนี้ช่องพวกนี้ได้ เพราะลมร้อนมันคือมันออกไปแล้วนะเขาเรียกว่าเหมือนเอาลมทิ้งอ่ะ มันไม่ได้เอาลมออกเย็นไปเพื่อระบายความร้อนใช่ไหมเราต้องคลายความร้อนออกให้ไว นะครับดังนั้นตัวเนี้ยถ้ากลับพัดลมปุ๊บ มีประสิทธิภาพเลยเอาลมเอานะเอาพัดลมกลับทางให้มันดูดเข้าไป อ่าให้ลมร้อนมันออกตรงนี้ฮะ ผมเอามือมาอังแล้วโอ้โหร้อนตรงนี้เลยครับออกจริง ออกเร็วเพราะว่าสองตัวนี้ก็ช่วยไปอีกใช่ไหม กลายเป็นว่าเครื่องมันก็จะได้ความร้อนออกถ่ายความร้อนได้เร็วขึ้น ความเย็นมันก็เข้าจากด้านบนของมันปกติความเย็นเนี่ยพยายามอย่าไปปิดรูมันนะดีที่สุดถูกไหมครับดังนั้น ให้มันถ่ายความร้อนทีนี้มันถ้ามันถ่ายไม่ถ่ายเร็วมันก็ทำให้เครื่องเย็น ใช่ไหมครับสองพัดลมสองตัวนี้มันเลยมีประโยชน์ตรงนี้แหละครับมันดูดออกไป นะโอเคเข้าใจหลักการเนาะ พอผมทำแบบนี้มันทำให้เครื่องอ่ะ อุณหภูมิเย็นลงไปได้จริงนะครับผม อ่ะมาให้ดูข้างในกัน ไปเดี๋ยวมาถอดข้างในให้ดูครับไปครับ อ่าครับผม เปิดมาแล้ว นะครับ มีแค่นี้ จริงๆ อ่าให้ดูด้านนี้นะ จะได้ไม่งง นี่ครับ มือหนึ่งขายก็อยู่สามร้อยเจ็ดสิบ สามร้อยแปดสิบ สี่ร้อยบาท มีแค่นี้ครับ <laughs> แต่ว่ามันก็สวยนะ มันมีไฟตรงนี้บอกสถานะ เราเดี๋ยวเสียบให้ดู สวยอยู่ สวยอยู่ ก็ได้อยู่นะ ได้อยู่นะครับ ก็เป็นแท่นชาร์จที่ใช้ได้อยู่นะ อาจจะข้างใน กงแกงหน่อย <laughs> แต่ว่าก็ได้อยู่เนี่ย อ่ะผมจะเสียบ สายชาร์จให้ดูนะครับ ให้ดูไฟมัน เห็นไหม ไฟสวยอยู่นะ แต่ถ้าตอนชาร์จ ถ้าแบตไม่เต็มมันจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะ พอเต็มแล้วจะเป็นสีเขียวแบบนี้ ก็ได้อยู่ได้อยู่แหละนะครับ แต่ว่าวงจรมีแค่นี้ เนี่ยมีวงจรตรงนี้ หนึ่งชุด วงจรแสดงตัวเลขนี่แหละของของเจ้าเจ้าตัวเนี้ย แสดงหน้าปัด นี้วงจร พัดลม วงจรชาร์จ มี ยู เอส บี อยู่นี่ นะครับ สวิตช์ปิดเปิดพัดลมอยู่นี่ นะแต่อันเนี้ยผมสวิตช์ผมต่อตรงนะ ผมไม่ได้เสียเวลามานั่งกด ผมบัตรกี เขาเรียกว่าเสียบไฟมาพัดลมทำงานอย่างเดียวเลย นะครับมันเราจะได้ไม่ลืมไง ว่าตอนเราเปิดเล่นใช่ไหมต้องมานั่งกด อันนี้เสียเวลาผมก็เลยบัตรกีต่อตรงไปเลยนะครับผมจบ อ่านี้ถอดออกก่อนนะฮะมันจะได้ นี่ <coughs> นี่ครับกับพัดลม ผมกลับผมถอดให้ดูสักตัวหนึ่ง ตอนแรกมันจะอยู่ลักษณะนี้นะเดี๋ยวให้ดู แนะนำว่าถอดให้ให้กลับพัดลมครับ อันนี้กลับไม่ยากถอดไม่ยากครับทำเองได้ เนี่ยมีแค่นี้เองฮะ ตอนแรกมันจะอยู่ด้านนี้ อันนี้คือด้านด้านด้านหน้ามัน นะครับ ตอนแรกมันจะอยู่อย่างนี้นะ นะครับ ตัวนี้ พอเรา มันไม่เย็น พอไม่เย็น เพราะว่ามันมันมันเป็นการเป่าออกไปใช่ไหมฮะ ก็เลยกลับพัดลม กลับก็คือเอาด้านนี้ลง อย่างนี้ นะครับ เพื่อให้มันดูด ดูดลมเข้ามาทางฝั่งนี้แทน นะก็ใส่กลับคืนให้ดูนะฮะ มันจะมีน็อตอยู่สองตัวนะ แต่จริงๆอ่ะไม่แน่ใจนะแต่คิดว่าสองตัวแหละ เครื่องนี้ไม่น่าจะโดนถอดนะ น่าจะยังไม่ถอดแหละ เพราะว่าที่เขาเอามาขายทิ้งเพราะว่าเจ้าตัวช่องแจ็ค ยู เอส บี เนี่ยมันพังผมเลยถอดผมซื้อไม่ใช่ซื้อดิผมไปหาอะไรเก่ามาใส่ก็คือช่องชาร์จช่องชาร์จมันพังช่องเสียบนะครับเขาตัวนี้ยังไม่เคยถอดเลยเนี่ยฮะข้างในเป็นอย่างนี้เพียงแต่เพียงแต่เรากลับพัดลมแค่นั้นเองพอนะครับกลับพัดลมเพื่อให้แรงลมน่ะมันดูดลงนะครับมันก็จะออกช่องเดียวเลยคือช่องนี้นะครับออกด้านนี้นะฮะมันก็จะออกด้านนี้ลมร้อนต่อให้มันไม่ออกไม่เป็นไรฮะลมร้อนมันวนอยู่ข้างในยังไงก็ต้องออกใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ต้องไหลออกมารูนี้นะครับโอเคแค่นี้เองมีแค่นี้ครับเป็นพลาสติกแต่ว่ามันดีหน่อยนะมันมียางตรงนี้ให้ตลอดให้ทุกจุดเลยเวลาวางแล้วนี่ไม่มีใครเยื่อนเลยฮะแบบขยับไม่ได้เลยติดโต๊ะเลยดีมากแล้วก็ตัวนี้ก็คือแท่นชาร์จครับตัวนี้แท่นชาร์จไม่ได้เสียแต่เพียงแต่มาเสียแค่แจ็คแจ็คตัวนี้เยินเลยละพังก็ถอดนะครับน็อตออกแล้วก็ยกแล้วก็ไปเอาวงจรอะไรก็ได้ที่เสียๆแล้วที่มันมีแจ็คของ ยู เอส บี ซี อ่ะมาไปใช้แต่ว่าอาจจะต้องมีเครื่องเครื่องเป่าความร้อนหน่อยนะเหมือน hot air เป่าเพื่อจะใส่ยกใส่ง่ายนะครับถ้าใครไม่มีก็จะใส่ยากอยู่หน่อยถ้าไม่มีใช้หัวแรงก็ได้แต่ว่าก็จะยากลำบากนิดหนึ่งนะนะครับถ้าใครเสียนะช่องพวก ยู เอส บี แล้วไอ้ตัว ยู เอส บี ตัวนี้ผมไม่เอานะมันไม่ได้เสียแต่ผมตัดลายวงจรทิ้งไปเลยนะไม่ไม่ไม่ใช้เพราะว่ามันจะดึงไฟจากตัว PS4 มากเกินไปเพราะว่าอันนี้ผมพ่วงกับ PS4 นะก็จำเข้า ยู เอส บี ของ PS4 ให้ PS4 อ่ะมาเลี้ยงเลี้ยงพัดลมสองตัวนี้ดังนั้นพัดลมสองตัวนี้ใช้ไฟสามโวลต์เองนะครับตัวเนี้ยถามว่ามันแรงไหมมันไม่ได้แรงนะไฟระดับสามโวลต์เองนะครับมันก็กินหกโวลต์สองตัวนะครับแต่ถ้าอยากแรงก็ได้นะก็ต้องไม่ใช้วงจรตัวนี้ละจะต้องใช้วงจรแปลงไฟต่างหากมาใส่เพราะมีพื้นที่ใส่ได้เยอะเลยป่ะแล้วก็ปรับไฟขึ้นบูตไฟขึ้นไปนะครับหรือจะจ้ำจากตรงนี้ก็ได้จ้ำแต่ว่าปกติวงจรบูตจากห้าโวลต์ขึ้นไปไม่ค่อยมีนะส่วนใหญ่มันจะรับจะประมาณสักหก เจ็ดโวลต์ขึ้นไปอ่ะดังนั้นควรน่าจะใช้วงจรตรงนี้ไม่ได้นะครับก็ควรจะต้อง มีอะแดปเตอร์เสียบอีกแหละนะครับแยกต่างหากอีกแหละถ้าจะโมตัวนี้แต่ว่าปัญหามันคือว่าถ้าเราโมตัวนี้นะ พัดลมมันจะเสียงดังมากขึ้นอีก ถ้าใครแบบไม่เป็นไรดังก็ไม่เป็นไรก็รับได้ ก็ก็ได้นะไปซื้อตัว ดี ซี to ดี ซี อ่ะที่ปรับโวลต์ขึ้นไปได้ แล้วก็ปรับไฟขึ้นไป นะครับปรับไฟขึ้นไป แล้วแต่อย่าให้ตัวนี้ไหม้แล้วกันนะครับค่อยๆปรับ แล้วก็ ทำอะแดปเตอร์เจาะรูออก หรือจะออกช่องลมนี้ก็ได้ ออกมาแล้วก็ไปเสียบ ไฟข้างนอกอีกทีหนึ่งโดยไม่ใช้วงจรตัวนี้นะครับเพราะว่ามันบูตจากตัวนี้ไม่ไหว นะครับเพราะว่าอันนี้มันมาห้าโวลต์แล้วอะ มันไม่พอมันต้องเจ็ดโวลต์ขึ้นไปประมาณนะ นะครับผมเพื่อจะถ้าจะเล่นตัวนี้ขึ้นไปให้ไฟกินไฟห้าโวลต์นะ คือจากวงจรนี้มาจ่ายนี้จ่ายนี้มาจ่ายนี้ด้วยตัวนี้ผมวัดดูแล้วเลยมันตกแค่สามโวลต์เอง มันไม่ได้จริงๆตัวนี้มันรับห้าโวลต์นะ แต่ทีนี้พอ วงจรมีหลายตัวจัดนะครับมันก็เลย จ่ายไฟน้อยลงอ่ะ อ่ะโอเคนะครับก็ ประมาณนี้แหละก็คือว่าถ้าใครจะ ดี ไอ วาย เพิ่มให้พัดลมมันได้เต็มห้าโวลต์ ก็ต้องทำวงจรแยกอย่างที่บอกแค่นั้นเองครับเพราะว่าวงจรพวกนี้มันจ่ายได้แค่นี้แหละนะครับเพราะว่ามันจ่ายหลายทางซะเหลือเกินวงจรมีกระจึงเดียว นะครับแต่ถามว่าแค่นี้มันพอไหมมันพอแล้วนะผมว่ามันก็ดังแล้วนะ อ่าเดี๋ยวจะให้ฟัง ดังแค่นี้ก็ดังแล้วนะผมตอนแรกผมว่าจะเพิ่มเหมือนกันนะผมว่าจะใส่เป็นสิบสองโวลต์ด้วยซ้ำตอนแรกอ่ะจะเปลี่ยนเป็นพัดลมสิบสองโวลต์เลยก็ได้ตอนแรกจะหาไซส์แบบนี้มานะครับมีขายครับสิบสองโวลต์ก็มี แต่ มันจะดังอะดิแต่ถามว่าเอามือมาอังเนี่ย เย็นไหมเย็นนะ มันก็ใช้ได้ถือว่า ถือว่ารอบนี้ก็จัดอยู่เหมือนกันนะ นะครับถือว่ารอบจัดอยู่นะ ปกติเนี่ยผมใช้ตัวสิบสองโวลต์ราคาถูกนะ ถูกๆแบบเราที่เราไปซื้อกากๆอะทั่วไปอะ ตามออนไลน์ถูกๆเลยตัวใหญ่ๆเอามือมาเอามือมาอังแถวนี้ไม่เย็นเลยล่ะ แต่อันเนี้ยตัวเล็กก็จริงแต่ว่าถือว่ารอบมันก็จัดอยู่นะครับ ระดับหนึ่งนะ ถ้าจัดกว่านี้มันจะดังครับ มันจะดังเลยล่ะ หรือมีอีกวิธีหนึ่งถ้าคิดจะ modify จริงๆนะ ไปซื้อพัดลมห้าโวลต์รอบจัดมา เปลี่ยนก็ได้ครับ มันก็จะ จัดเลยคราวนี้มันจะแรงเลยแต่ดังมากด้วยเช่นเดียวกันครับต้องแลกเอา นะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูอี อ่าสิบสองโวลต์ผมมีอยู่เหมือนกัน อ่ะนี่ผมจะให้ดูเห็นไหมอันเนี้ยสิบสองโวลต์ ไซส์เดียวกันเลยเห็นไหม ผมมีอยู่ นะครับ อย่างเงี้ยผมมีสองตัวอันนี้เราผมลอยไป ไปใส่กับงานโซลาร์เซลล์ ไปเป่าวงจรโซลาร์เซลล์ รอบจัดครับตัวเนี้ย ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด วัตต์ สิบสอง โวลต์ อันเนี้ย จัดกว่าตัวนี้แน่นอน อันนี้มันแค่ พัดลม ห้า โวลต์นะครับ ตัวนี้พัดลม ห้า โวลต์นะ อันนี้ สิบสอง โวลต์ ดูดิความหนาต่างกันไหม มันหนา แต่ว่าใส่ในนี้ได้นะ ใส่ได้ครับ ลงได้สบายเหลือๆเลย เพราะมันมีพื้นที่ความสูงเหลือเฟือมากเลยเนี่ย หาไซส์อย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าต้องทำเป็นชุด สิบสอง โวลต์ต่างหากนะ อันนี้ละเย็นแน่นอนนะครับ ถ้าใช้พวกนี้ เพราะว่ารอบจะสูง รอบสูงเสียงก็จะดัง แต่ก็ดังไม่น่าเกลียดเท่ากับไอตัวที่เป็นสีส้มอ่ะ ผมมีอีกตัวหนึ่งเป็นสีส้มๆตรงนี้ โอ้โห อันนั้นดังหนวกหูเลยครับ นะครับ แต่ถามว่า ตามการที่ใช้งานทั่วไปที่ผมใช้อยู่มาสักพักใหญ่ๆแล้วนะ โอเคอยู่นะ เสียงแค่นี้ นะแล้วความเย็นก็ถือว่าใช้ได้นะ เล่นผมเล่นวันละ วันละเท่าไหร่อ่ะสี่ชั่วโมง สบายๆเลยครับไม่มีปัญหา ไม่ไม่ใช่เล่นห้องแอร์ด้วยนะ เล่นห้องพัดลมธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ โอเคนะครับ ก็กลับพัดลมก็ใช้ได้เลยนะเดี๋ยวขอใส่คืนก่อนนะครับ อ่ะโอเคครับ เรียบร้อยกรอบกลับคืน นะครับ เสียบ เทสดูปกตินะครับ อันนี้ผมต่อตรงไว้นะ หมายถึงว่าไม่ต้องมานั่งกดปุ่มตรงนี้นะครับ ก็คือ เสียบ ยู เอส บี ไว้ที่ เครื่องเพลย์ไว้เลยครับ ง่ายดีพอเราเปิดเครื่องเพลย์ปั๊บพัดลมทำงาน ทันที นะครับ ไม่ต้องมานั่งกดปิดเปิดปิดทีเราลืมอะนะครับ เนี่ยตัวนี้จะไม่มีลมออกด้านนี้มันจะดูดดูดลง นี่ครับ ลมออกด้านนี้ฮะ ตรงเนี้ยเจี๊ยบเลย นี่ด้านข้าง เหลือๆเลยครับ ลมร้อนนี่ออกฝั่งนี้สบายๆนะครับผมเนี้ยอย่างเงี้ยเย็นแน่นอนครับ นะครับ ถึงจะถูกหลักเพื่อจะดึงความร้อนออกให้เยอะขึ้น นะครับผม โอเคนะครับ หวังว่าพอจะเป็นประโยชน์ได้นะครับ ไม่มากก็น้อยสำหรับท่านไหนที่ จะซื้อเครื่องแบบนี้มานะครับ เพียงแต่เสียเวลากลับทางมอเตอร์หน่อยหนึ่งก็จบเลย นะครับ ผมเครื่องนี้ก็จะทำให้เกิดประโยชน์ได้สูงสุด อ่าก็สามารถชาร์จได้จอยได้สองตัวอยู่แล้วนะครับ ง่าย สะดวกดีครับ มีแท่นแบบนี้วาง พีเครื่องเพลเราจะได้ไม่มีรอย แล้วก็ประหยัดพื้นที่แล้วก็ลม flow ได้ดีกว่า นะครับ เพราะลมจะเข้าจากด้านบน นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมีอะไรใหม่ยังไงค่อยมาเจอกันใหม่อีกครั้งแล้วกันนะครับ ผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ